สำบายดีพี่น้องสำบายดีพี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนที่เข้ามาหับชมส่องสาวน้ำบ้านนา พบพ้อกันมือใหม่อีกแล้วพี่น้องมาดำนาอีกแล้ว ตะกาเราป้างามมันดิ กำลังเริ่มเคี้ยวจ้ะพี่น้อง มาดำนาซอย อาซอยอาวเนาะพี่น้องมานี่กะ ไปพี่น้องมาลุ่นน้ำกัน โอ้ยอยากเข้ากล่องน้ำ <laughs> สมุน กางามงามลมนะ ลมมันพัดไปค่ะ คือว่าให้หนีมาแต่เคี้ยวน่ะ คือให้มีงาม
เดี๋ยวเราเลยต้องไปเก็บ
โอ้ปันก็ ใช่มันไม่ได้อัน
ไปจนสิบ่มีเงินเติมบัตรแล้ว
เพราะว่าว่าเป็นสิบ่มีบ่มีแล้วแหละ
มันบ่ต้องว่าบ่มีว่าแต่น้อย มันบ่มีนะ
มันบ่มีอลีนี่แหละ
มีเงินติดตัวสิบพันกีบ
ตอนนี้น่ะนะ
มีร้อยหนึ่ง
ตอนนี้บ่มีติดตัวจักบาท
ตอนนี้แบบบ่มีกัน น้ำแห้งไว้ลูกเนาะ
โอ้มีงานเฮ็ดเลย เกือบมีงานเฮ็ดนะ
อาจิ๊บเวลาจะมัดเด้อให้ต้องกองไว้กองไว้
เอาตรงๆคือเฮามัดบ่เป็น เดี๋ยวอาสิมัดอาก็มัดบ่ได้งามดอก
จิ๊บว่า
ว่าน่ะหนูมัดอีได้
มาจ่าทุกคนนั่น
ว่าหนูเห็นคนน่ะบ่ตอบบ่แตะ
บ่
ลูกได้สามสิบเก้ามัดวานสองเมียนแล
เออมาโลกาซอยนี่เด้อแพ็กอะ รวมเซ็งกันกัน
ใช้น้ำกันแล้วจะบ่ต้องบ่ง่ายได้
เป็นลูกอย่างนี้มันเห็นหมดละ
นี่ทางนี้งาม
อยู่ อืมตรงคือว่าแจกเขาแล้วแล้วก็ ว่ามาทำมื้อ ก็จะมากินหมูกระทะแอนปากช่องคนเจ็บท้องตัว แลบนะ
เขาเปิดแล้วบ่อันชิ
หึ
เขาเปิดแล้วนะคะ
หมูกระทะนะ
อืม
เปิดแล้ว
เออ อันผ่านเนี่ยหันอันนี้ ผ่านยังวะอันหนึ่งน่ะ ที่บ้านพักหันนี้บ้านพักดูดูน่ะอืมแต่บ้านนั้นน่ะ นนสมบูรณ์หรือ ทาง แวนเขาอันแม่คำนนน่ะ
อืม
มันสิมีสองหาดน่ะเด้หาบ่แม่นหาดนั้น อ่ะ
เจ้าเก่าพันกีบโมเมนต์
อืม หาดน่ะก็แซ่บคือกัน เขาเอิ้นหาดหยังบ่
ไม่ได้ยังไปเต้เธอเดียว ลกกองกองไว้ฮะลกแต่บอลมันงาม
เฮาว่าเฮาอยากไปกินอยู่
กินญาติกินนะบ่ว้าวแค่กินบุฟเฟ่ต์นะ กินให้คุ้ม
มันอะไร กินหลายก็บ่ได้อีกมันแน่นท้อง กินแต่ชมตัวเองอยากกับ เกิดสิไปยัดกินอยากเขาแน่เบิ่งนะลักอายเขา
โอ้ยอันนี้เป็นราคาสักปิ๊ก ใช่
จะไปก็เข้าอีวุ่นเข้าอีเป็กนะเออกินได้
เอาอีเม
เขาบอกว่าเองว่ากินบ่อั้นเห็นเนาะ
บ่เกินสองชั่วโมงบ่
<laughs> นั่งกินอยู่ค่ะ
ถ้ากินก็บ่เกินนะเนาะชั่วโมงหนึ่งปะ
บ่ฮอดนะ
อ่ะ
มันก็สิกินหลายเพราะบันไดเด้
บางเทื่อนะพากินเลยก็พาไปทางใหม่ต่อ
เออจังหวะ
บางเทื่อ
พี่น้องลูกการกัน โอ้โหจะพ่ออยู่ผู้บ่าวเหลี่ยม อันนี้มีแต่หารกันเด้อวะ
บ่มันบ่ มันมันละอายเขา
ขนาดที่รถกายทางยังว่าตายทำได้ละ
คืนน่ะสิว่าบ่
ยิ้มไปยิ้มไป คืนแห้งนะแบบ พอกินน่ะไปเลยจะเห็นกันอยู่มาคืนเด็กได้
มันแนวมันเห็นเนาะ
โอ้โหอย่าตีแล้วหนูอ่ะ เขียว
ลงกินกินนะ
ลกกระดาษนี่สิเลือกเอาแต่ใด
ดำเลย
ดำเขาก็ว่าดำ
เฮาก็ยังว่าดำคือกันดำเลยมันแล้วไว้
เนาะอาจจะ ถ้าเลือกลกก็เลือกดำจะสิเลือกเอาแต่ใด
โอ้ค่ะ โอ้โห มันถึงยังอยู่เด้อ จักอันน้ำมันสุ่มมันคุยแล้ว ขึ้นไปยังเฮ็ดมันสุ่มซ้ำถุงนองแล้วนะแม่ ถุงนองนะแก มันบุมีพักมีหยาใจแก ขนาดหาไปไม่ใช้
แต่ไก่ใช่ยังสัก
ซื้อมา
ก็เดี๋ยวมาแกง เจ้าเกียงใช้ยางบ่
ตามยังบ่ลาม
กลาง ด่า แกงเสือ แกงเสือกระเบือบ่
มัดกาบ่งามกัน ว่าแต่ไม่ยังมัดกาดำทางวัดตัวเอง
เออนะลำเอง
บริจางคนก็จ้างคนเลย
ป้าจะน้อย น้อย เขาไม่เห็นสภาพกูเขาสิบ่ต้องใจกูบ่
แนมนาก็จ้างแล้วอีน้องเอ้ย
โอ้แม่เป็นเท่าหน้าบ่
อยากว่าตกใจ มันต่างกันนะลูก เออ ต้องกันเยอะ
วิทยาก็ต้องต้องแปลกด้วยว่าเรียนตรงให้ ต้องให้นะพ่อบอก
จะเจ้าให้เดียว
คือพ่อมาให้เดียวเนี่ย
หลายทางบุพอ จะหัวยับขึ้นไปพูดกันพอดี
ตาใส่อาพี่น้อง
โตพัก
คุมฟ้าคุมฝน
เราเราพอพัก นี่ตัวก็กันเดียวก่อนกัน พอพัก
ก็คือกันกับไผเกาะ
เดียวก่อนกัน
เออ
แม่ได้มาค่ะ
เลี้ยงบ่ได้อีกแล้วเนาะชาวบ้าน
ใหญ่เข้า วันหนึ่งที่ฮอตที่สิบกูบ่ที่สิบไปกับโลกาท้องคนกับโน่นะ แบบว่านะเหรอ ไอ้สามสิบเก้ามัด โลกตอนนั้นช่วยเตียวแล้วเข้าไปดำได้เช้ามัด สองไห้
ช่องให้หน่อยนะที่เขายางลงมานะ
ได้เช้ามัดก่อน ยัง
วัว
ใครเตะ
สมแน่เป๊ะอี
เพื่อนเบิด
ไปแน่
เอาบ่ได้เตะจ้ามาสาวตันเตะ
ซิเอาไปเตะเด้อ
บ่
ใครสิเตะเด้อ
ผ่านยา
มันสิโลกหาย
ถ้าเป็นแบบลกคือกันแหละ
ซิ
เอาเคยมัดอยู่นะ มันมัดกาแต่เฮิงๆเลย
มันมันบ่เป็นเฮียน
เอาเบิ่งเขามัดเนาะ เขามัด
ออกเด้มีอยู่ละ
เออมีอยู่ เอ๊ะอีกแล้ว
โนมาแต่งบ่ได้ตอบเลยแหละ ม่วนๆเขาสิกะ
จึงเพราะคำว่าจ้านี่คือคืออยากสีดำยังยากขั้น
นั่นแล้วแล้วมัน
ขั้นนั้น
เราบ่ได้ให้อามาเลย
อืม
อามาตัดชอบอยู่มันก็บ่งามเนาะมันก็เพี้ยนอยู่ เรามัดจับมันจับมันโลดเราว่าอามัดซ่าเราอ่ะ เพิ่นมัดเองเพิ่นเพิ่น
อืม
เป็นมาได้มันก็ไว้ที่หรอก มันไปดับ
ใช่
ชอบแน่แม่วะแล้วเลยสอน สิรอดบ่พี่น้องมาเบิ่งนำกัน
ผมหามา
เฮ็ดเฮ็ดมัดนิดหน่อย มัดใหญ่ยังกิ่วไปเป็น
ว่าเป็นกระดับหน้าเนาะ เป็นกระโบคือบอลคือบ่ดำจะกล้าพร้อมกันก็ของอาได้
เตอยู่บ่ ไผ
อาเป็นน่ะ
จักกำลาว
น้ำลายมันคือบ่ดำนะเนาะ
แล้วว่าพเบิ่งแล้วว่า
ต้องเอาเดือนไปจัดการของเราก็จะรับ
ป้าไปคือบอกไปตีนี่ล่ะ
มันยากแล้วเราเราจ้างนี่เนาะมาเดือนเนาะ เราเราจ้างเนี่ยเนาะ
เขาบ่ยากดอกเนาะสิ่งอยู่ไหม
ห่อเดียวก็เบิดแล้ว เดี๋ยวมาทันอิ่มซ้ำ
ซื้อขนมห่อเดียวเบิด เจ้ามัดมัดง่ายอยู่อาจิก
ก็บ่ง่ายไปได้
พอดีดำ
ธรรมดา
ถ้ามัดมัดอันนี้หน่อย
โน้กันมันมันง่ายเปลืองตอกคนว่า ไอ้มัดน้อยเปลืองตอกคนมันง่ายได้มันก็ นั่นยากพอดีพองามเนาะ
เฮาผู้ดำเฮาผู้มักมักน้อย
ใครก็อยากได้บ้านนี้หน่อยนี่นี่นะ
ว่า
เออที่เขามาโลกาเดี๋ยวรถเอ้ยมันนี่น้อยนี่มันเนี้ย ที่ได้มัดใหญ่อีกแล้ว
เราออกมาทำ
เข้าบ้านโลกาจ้ะ ทานอยู่บ่ที่สองมัดแล้ว
มันน้อยหลายเขาตีกันรับจ้างกันบ่ เขาน่ะบ่ตีดอกมัดโลดทำได้แนว
ดำเอง
มาทำของอันเผยก็พอดี
เฟยมันก็มัดเป็นเนาะ
ทำงานแล้วล่ะ โนจะว่า โดนว่าแต่เผยมัดกลางงามแล้ววะเผย โนแล้วว่ามัดกลางงามตัวนะ เพิ่นน่ะไอ้ลุงตุ้งติ้งแท้
ลูกตุ้งนั่ง <laughs> ต่อไปอีก ตุ้งติงกันตุ้งนั่ง
อืม
มันบ่ขาดปานใดเลยก้าอันนั้นน่ะอย่าขาดเลยนะ
เอาไป
อาดาวนะถ้าโลกเมื่อวานนี่ มันหยาบหยาบ
อันนี้นะ ชมว่าลกยากปีไก่นั่นนี่คือว่าง่ายอยู่ปีนี้คือลกง่ายอยู่กว่าเนาะ
เออพี่กายดึงจนเจ็บมือ
ในแถวนี่นะบอก ต้องเอาเพี้ยนปีไก่ตานี่นั้น ตรงอันอ่ามิตรสามตาตัวลุ่มเด้ปีไก่นี่อะไรยับบัวนะน้องยับบัวกันไปถึงแล้วเพิ่นวาดสองตาหันเด้ เพิ่นว่าสิว่านต้องฟอกมันจึงออกหน้าเพิ่นง่ายจึงบ่รอดทั่วเพราะว่ารอดคือเก่าเลยหันนะรอดไปใช้หายน้ำเนาะ
เออแบบเราก็จับโยนออกโยน
เออเราวันนั้นก็เอาแล้วแล้ววะ งัวลายของอาเย็นงาม เราปัดวันพูดจะนั่งเลย
ดูสมัดกาว่า
เราจะสามตา
เห็นหน้าคนมัดกาเด้ครับ คือมันงามตัว
ก็งามคือผู้มัดนั่นเด้
มันทำเลยก็จะมาเอาอยู่แล้ว
ชงอกชะแงกอยู่ มามันเถอะ คิดลิขสิทธิ์เขาบ่จักนี่พี่น้อง เปิดเพลงบ่ได้
ต้องอาดานะเอาต้องอาดาวะต้องประดาดานอ่านก็โกนบ่เหรอ
อืม พี่น้อง มัดกาต่อพี่น้อง มัดกาจักมัดเป็นบ่เป็นตัก เอาไปเบิ่ง ได้จักมัดเลย
สองสี่หกเจ็ดสี่ห้า
มัดใหญ่แล้วกับมัดยาก กลางกลาง
เย็นไหม
ไปกินตำปลาหมึกได้เนาะคือสิแซ่บ
ตำกุ้งสดเนาะ
อือ
สดหาไม่ได้กินดิบ ปลาหมึกจะลวกก้อนเดี๋ยววะ
อือ
ไม่กินดิบก็ได้
บ่แม่นฮอดสิบเอ็ดโมงแล้วปะจัก สวยเหรอ
กินไหม
กินไหม
ไม่มีเขา
เมื่อมาสิได้เลย
เดี๋ยวยัง
บ่กาย
กินข้าวก้อนร้อย หนูเราตกไก่จะกินเรื่องกินเมื่อจะมากินในเฮือนเลย นอนเมื่อหาของกินอีก
นั่งกินข้าวก่อน ถึงเมื่อพบกัน
อย่างเมื่อเนาะ
ย่างเมื่อ
ลินเมื่อซะ <laughs> ลินเมื่อ
กินแล้วก้อนกินข้าวแล้วก็ร้อย หนูเราตกไก่อยู่คนหาบริกินไก่บริกลัวไก่
อืม ไก่เจ้าก็บ่คั่วบ่ดิบหรือบ่
ว่าหาบ่กินไก่เราบ่บาย เป็ดก็บ่กิน
กินได้แต่ซี้นบ่
กินกัน กินก็กินนั้นกินคนดันนั้นกิน
มาเตะใส่กันหน่อย
กินไปแล้ว
มัดลุมๆลุม
เพราะว่ามันยากกินไก่กินเป็ด ตามคุณน้ำปลาอาหาร แล้วก็เอากับปุ่นมาหายร้านตอนงานแจกน้ำปลา เพิ่นมาใส่เพิ่นคิดไว้เพื่อนเอื้อยเพิ่นอยู่ปากช่องบ่พากันไปเพิ่น
อืม
เฮ็ดน่ะเมื่อยเมื่อยกลัวก็ว่าเนาะ แต่นั้นดำหน้าสองสาวหกกะนั่นนะ
อืม
ปวดหมดกระตุนกระตูเขาแม่งบ่ได้เฮ็ดอัน
ก็บอกเข้าให้เมื่อวานนี่ค่ะเขาก็มาช่วย
นะ
อีแม่บ่บอก
ตะกี้ว่าสิบ่ดำเราไปเห็นน้ำมาเด้
อืม
แต่ปวดเลยเนาะเนากามบ่ดำเลย บางแจงว่าเขาจะทำรู้ได้ไงเลย เดี๋ยว
ยังลงงัวกับมันไปทะลุยไหวบ่
เอ๊ะเออเนาะกันนั้น จะเสียฉันแล้วบ่พอเจ้าหากันเนาะ ขางัวจะเลย
ขาไก่
ขาไก่เทียบเป็นผสมบ่
ไก่แม่ลายอยู่ เอามากี้มัน
คันบ่เจ้าหาเปียกว่าเจ้างัวทะลุยบอกแล้วนี่ แต่เสียฉันเลยเดี๋ยวว่าขาฉันเลย
ขาอันนะ ขายสิ่งสักหาปีแล้วเราบอกว่าเราจะเอาอันว่ามาขาน้ำแล้วว่าตัวหนึ่ง
เออไปเดี๋ยวบอก
ป๊าดเถอะ
ฟังมึงดูเนาะ
คันยายพ้องเลยสิให้อัน
ยันตั้งทำเนาะเนาะ
ว่าได้กินแห้วว่ะ
ไม่กินไล่เลยแหละเนาะ
ลายใช่ยัง
กินไล่โตไปจักเลย ไก่เล่าลอยโตแล้วขายหมดหรอบ่
มัดกะ
ไอ้ลุงดู
พี่น้องผลงานมัดกะ <laughs> ได้ประมาณสิบ โคกสิบเจ็ดมัดพี่น้อง นี่มัดบ่ใหญ่ไปเลย มัดเองมัดเองพี่น้อง
น้ำเปียกบ่วน
พี่น้องมัดก้าแล้วแหละจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ไปเด้อพี่น้องขอบมุกขอบใจพี่น้องหลายๆเด้อที่เขามารับชมไปเลยเด้อพี่น้อง สำบายดี